ไม้ไว้มันก็อยู่ในร่มอ่ะ แล้วแม่งเอ้า เอ้มึงยิงเจ้าของบ้านนะเนี่ย โอ้แย่มาก ผมไม่ได้แข่งมันนะก็ หลัก สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไนซ์ อโลนอีกแล้วนะครับก็ ตอนนี้ผมอยู่กันในเกม Minecraft survival EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำ กันยังไงริมชายหาด พวก อะไรพวกนี้ นี่ คนดูตัวอะไรมันขึ้นไปบ้านผม กวนตีนกวนตีน โน่น เสียงตะเกียบมันอยู่ข้างบนบ้าน มันคือสเกลิตัน เป็นกระดูกธนูนู่นแม่งอยู่บนบ้านผม ไอ้เหี้ยแล้วบ้านกูปลูกต้นไม้ไว้มันก็อยู่ในร่มอ่ะ แล้วแม่งเอ้า เอ้มึงยิงเจ้าของบ้านนะเนี่ย โอ้แย่มาก ผมไม่ได้แข่งมันนะก็ หลักๆเลยวันนี้คือผมจะมาทำ ริมชายหาดของผม ผมจะทำให้มันสวย ก็ผมไปดูในคลิป ที่เขาเล่น Minecraft นานแล้วแหละ นี่ ถามว่าทำอะไร ก็เดิน คาบกล่องคาบก่อน ปึ๊บ ก็โกงมันนิดหน่อยนะเพราะว่ามันหาไม่ได้จริงๆอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงจังนะเพราะว่า พรุ่งนี้ต้องไปทำงาน โอเคมาเรามาเริ่มกัน โอเค ถามว่าผมจะทำยังไงอ่านแต่ไปดูกันนะฮะ โอ้ย อย่าไปมองตามมันนะไอ้เหี้ยขโมยบล็อกบ้านกู ขโมยบล็อกสวนกูจะได้ ไล่ตีคอยดู เอานี่มานะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ตอนนี้สวนผมก็โอเคแล้วนิดนึง ตอนนี้เรามาทำหาด แป๊บนึงนะฮะ คลิปนี้น่าจะเร็วน่าจะไม่ตัด นะ ก็แลก เอาเรื่อง โอเคตอนนี้เราก็มา อันนี้คือ ริมมันหน่อยก็ได้โอเค เพราะว่าตรงนี้เราต้อง ทำร่ม ก็ประมาณแบบคุณเคยเห็นพวก ฝรั่งเขามานอนริมชายหาดกันไหม มันจะเป็นแบบนั้นอ่ะ ว้าว ไม่ได้เอาขวานมาสวยแล้ว ไม่เป็นไร ย่อพ่องอ่ะ โอเค ผมใช้สีขาวก่อนละกันเพราะผม ยังไม่ได้ผสมสีขนแกะ สำหรับใครที่ สงสัย บ้านคูไม่ใช่บ้านโควิด บ้านขนแกะผม ลบทิ้งออกไปแล้ว เผาทิ้งออกไปแล้ว เพื่อคนดูจะได้ไม่แบบ คิดไงว่าผมโกงเกินไป ดีนะมันเป็นขนแกะมันเผาได้ เอาไปจากจุด
75 years later.
มันก็จะเนี่ยแหละประมาณนี้ กูเสียวหลังเหลือเกิน อ่ะสวยละขนแกะไอ้พ่อ โอ้ต้องขึ้นไปขนแกะ หามึงคลิปก็ยาวดิ เอามันก็ขึ้นในกูซี่อ๋อติดล่ม สวยละขนแกะอยู่กองนู้น ก็ บ้านผมก็เป็นหลังเป็นแหล่งแหละ เดี๋ยวผมทัวร์พาทัวร์แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ขนแกะ วู ไว้วู แล้วก็เอาทอส สงสัยไหมหินน่ะมันคืออะไร มันคือลาวาที่ผม ไปตักมาผมจะเอามาทำออบซิเดียน ยังไม่ได้ทำเลย โอเคเรามาติดไฟกัน โอ้ยาวเลยคลิป หามเลย ตัดต่อก็ยาก โอเคเสร็จแล้ว อันนี้คือหาดของผมมา หาดอะไรหาด เล่มมุกแล้วเล่มมุกแล้ว EP นี้เป็น EP ที่6 6สกปีนะฮะมันไม่สะอาดผมก็เลยให้มันเป็นหาดสะอี อะไรหาดสะอี ไอสัตว์จังไรกัน เล่มมุกเล่มมุกฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปอีกหรือเปล่า ก็ผมขอปิดคลิปตรงนี้แล้วละกันไอ้เหี้ย ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดดูกดไลค์และกดติดตามกันให้เยอะๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่กด มาให้ผม ไม่ว่าจะเต็มใจไม่เต็มใจสำหรับวันนี้ก็ มาที่ว่าเร็วยังต้องแบลา เพราะว่า เอ้ยติด ลาไปก่อนนะเอง สวัสดีครับ